พระคาถากำแพงเจ็ดชั้นป้องกันอันตรายทุกอย่าง อสังวิสุโลปุสะภุพะตึงอะระหังสะระหังปุตตังชามามินะชามามิ ด้วยนะโมพุทธายะนะชาลีติสิทธัตถะ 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 อสังวิสุโลปุสะภุพะตึงอะระหังสะระหังปุตตังชามามินะชามามิ ด้วยนะโมพุทธายะ